Save
ไม่ใช่กด enter back end นะ
save มา ตลอดทาง
ไอ้บ้าเอ้ยเพลงประกอบ
เพลง
แม่งบอกชื่อด้วยโอ้โห
ไม่อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
เรียกว่าที่จะอ่าน
อ่านไม่ออกไม่เอา
พี่ผมรู้แล้วทำไมพี่เอโค
เอาตัวประกอบ ตัวประกอบอะเสียงทีวี
ทำไม
เกิดวิกฤตแปลกประหลาดขึ้น ครับ อยู่ชาวเมืองโตเกียวได้เสียชีวิตมากมายทางตำรวจกำลังพิสูจน์กันอยู่แต่ไม่พบเบาะแสอะไรทั้งสิ้นเลย
ไอ้เหี้ย
ขอให้ชาวเมืองในโตเกียวอย่าเพิ่งหวาดระแวงกันนะครับ
นักข่าว
อ้าวตัวประกอบเอง
และฉันก็ได้ปิดทีวีลง มันผู้หญิง
ฉันปิดทีวีลง กูข้ามเลยกัน แล้วฉันมองไปที่ระเบียงของห้องฉัน อ้าวคุณนะใครเป็นนางเอก
คุณเป็นผู้หญิงครับคุณเป็นผู้หญิงครับ
พระเอก เฮ้ยผู้หญิงต้องมี
อ้าวนางเอกเหรอ
เมลจิ
เออ
ใครเป็นนางเอกอันเนี้ยคุณตัวเราอะ
มิวจิครับมิวจิ
เฮ้ย FBI เป็นซาตาน
เออ
เอาว่าให้แห่ซาตาน
เออ พี่เอกเป็นประธานนะ
เข้าอ่ะ
ได้ยินเสียง มีได้มีคนเสียชีวิตเยอะงั้นเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้พูดแล้วเหรอ
<laughs> เมื่อกี้เราไม่อยู่นะ
พูดแล้วพี่
เอาภาคใหม่ภาคใหม่ภาคใหม่
กรรม
เอาภาคอีก
ได้มีคนเสียชีวิตเยอะงั้นเหรอ
เออภาคอีกที เอาต่องงเงียบ
เอาต่อ
มัน
ต่อดีครับ
เกี่ยวอะไรกับคำสาปแช่งหรือเปล่านะ
เอา ชิบหายเงียบไป
ไม่หรอกไม่มีทางที่จะไปเป็นสมัง
ยาวเลยพี่แถไป
เอาตัวประกอบแล้วฉันก็ออกจากบ้านไป
และฉันก็ออกจากบ้านไป ทำไมบทมันแบบ
พี่มอนเงียบไป
แล้วในระหว่างที่ฉันเดินอยู่นั้น
เด็กนักเลงคนที่หนึ่งเอากูฆ่าเองก็ได้
เฮ้ย ว่าไงจ้าน้อง
เป็นเลยเป็นเลย
กูเป็นคนชั่ว
สาวสนใจไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ
ไงจ๊ะน้องสาวสนใจไป
ไม่โหดพี่ต้องให้พี่มอนพาก
คุณโดน
กันนมเที่ยวพี่ไหม
คุณ
เออโคตรแถเลย
น้องสาวจ๋าเอาเงินมาให้พี่แล้วไปเที่ยวสนุกกันดีกว่าไหมเจ๊
โอ้ไม่คนน่ากลัว
น้องสาวไม่ไปแล้วก็
คอนเซ็ปต์
เอาตัวประกอบ
นักเลงคนที่สองก็ค่อยๆหยิบมีดออกมา
เอาไง
เดี๋ยวพี่ผมอ่านเหรอ
เตะตะโกนเรียกให้คนอื่น
พยายามหนี
อย่าพี่อย่าขัดขืนมันจะจบไป
คนร้องให้ขอเขา
ดูดีๆ save ก่อน save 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 save
พยายามหนีทำไมนี่
save ก่อนพี่ save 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 พี่
save save save
save ก่อน
ด้านบนมี save อยู่นั่นแหละ
save ก่อน
save ก่อน save ก่อน save ก่อนใจเย็นใจเย็น
นั่นแหละกดก่อนกดก่อนโอเคเอาเราเอาชัวร์ชัวร์
นี่ผมเอานี้
ยังไง วิ่ง
คุณร้องและ
กลางเลยพี่
เราผู้หญิงเอ้ยเราก่อน
ขอความพวกเขาและหนีไป
นึกก่อนเราผู้หญิง
เอาไหนผู้หญิง
เราผู้หญิง หนีไหม
ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราพยายามหนีไม่น่ารอดครับ โดนตรงนั้นแน่นอน
ผมนี่
โดนแน่
นะครับ
ตะโกนนี่เรียกคนมาชื่ออื่นมาเลยอ่ะ
เออผมเผื่อซาตานมาทุย
เฮ้ยคนอื่นไม่ช่วยเขามาซ้ำเติม
เออใช่
อ่ะ
อันสองไม่ใช่ผมดิ
มันญี่ปุ่น
คุณร้อง
หนี
ขอร้องพวกเขาโอ้ยไม่เอา
พี่ผมเทพเคมะนะ
เอาอันไหนเอาไหนอันสองเหรอ
อันสองผมนักสับรางนะ
อ่า เอา ประกอบ
และพวกนักเลงพวกนั้นก็ได้พาฉันมาที่ ซอกตึกแห่งหนึ่งเอาละไง เอาละ
สาว สาวจังเลยนะเจ๊
สวย
พี่อารมณ์นี้
สวยไอ้เหี้ย
หน่องเศร้าหน่องเศร้า
อ้าวตัวกรอบ
เด็กนักเลงคนที่หนึ่งค่อยๆเอามือมาสัมผัสที่หน้า ฉัน
อ้าว นางเอก
มาแต่ต้องชนะ
ขอขัดเสียงขัดขืนวันนี้นะครับ
คุณปัดมือเออเดี๋ยว
แบบว่า
คุณปัดมือหนักเลยอ่ะ
อารมณ์ <laughs> ใส่อารมณ์
น้องนั้นครับ
อย่ามาแตะต้องฉัน อย่ามาแตะต้อง
เหมือนเรียกเขาไปมากกว่าพี่อะ
อย่าเมเต เอาข้าแมง ประกอบ
คนนักเลงเริ่มไม่พอใจคุณ เข้าละล่ะ
ทำเป็นอุดนี้นะแก
แล้วนักเลงคนที่สามก็ได้ต่อยท้องคุณแล้วคุณก็
ตัวกรอบ
ลงไปนอนกับพื้นโดนแน่
เสร็จมึงแน่เสร็จกูแน่
โดนแน่
เฮีย
เสร็จกูแน่
พอเถอะว่ามันคงลุกไม่ขึ้นไม่ไหวแล้วล่ะผู้หญิงตัวคนเดียวแค่นี้ก็ปล่อยไปเถอะนะ
ตัวแค่นี้พี่ตัวคนเดียวที่หน้า
อ้าวตัวกรอบ
เมื่อนักเลงคนที่สองพูดเสร็จก็ได้พาพวกเดินหนีไปทิ้งคุณในซอกตึกนั้น
อ้าวเฮ้ยตัวกรอบ
สังเกตนะฮะ แล้วต่อจากนั้นก็ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะไม่มีใครฟังเราพากย์แล้วนะเขาคุยกันเดอะฟาสอยู่เขากำลังคุยเดอะฟาสกันอยู่นะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยฟังมูกูดิ
เขาคุยเดอะฟาสกันอยู่
แตก วิน
เฮ้ย
ดูฟ้าเจ็ดอยู่
อย่าโดนฟาดหรอกนะ
7K ต่อเลย
เอ๊ะที่นี่ที่ไหน
มันวาร์ปได้ พึมพำพึมพำ
คือปะปะปะ ปะปะปะไม่ใช่
อ้าว
คุณรีบหันเลยเมื่อได้ยินเสียงปีกของตัวอะไรสักอย่างมาแล้วแห่มาแล้ว แห่เตรียมตัว
เย่ แฮ่แฮ่
เฮ้ยไม่ใช่
คุณเป็นใครกัน
คุณ
คุณจ๋ายังสั่นกลัว
เอาเฮ้ย ภาคเขาเหรอ
แค่นั้น
คุณถามอย่าง
เออพระเอก
แค่นั้น
สั่น
อะพระเอกอะ
คุณถามอย่างสั่นกลัว
ไปต่อที แล้วบอกพระเอกผมจะมา
ซาตานข้อคือซอตาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ไม่เอาพี่
ไอ้แย่
ต้องให้
เดี๋ยวพี่อย่าพลาดครับเงียบไปก่อนเดี๋ยว
พระเอก
พี่เอกครับ
ครับ
อ่านดิครับพ่อผมเนี่ย
ทำไมฮะอ๋อภาคเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออไอคนซาตาน
ข้าคือซาตาน
เราเปลี่ยน
อ้าว
คิวเร็วๆนี้โอ้